สวัสดีครับ ผมอาจารย์กัณชวิชผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ฮวงจุ้ย วันนี้ เราจะมาวิเคราะห์แปลนบ้านกันนะครับ อันดับแรกอาจารย์ขอขอบคุณลูกศิษย์ทุกท่านนะครับ ที่ไว้วางใจอาจารย์ให้ช่วยตรวจแปลนบ้านก่อนที่จะก่อสร้างจริงนะครับ ก็ถือว่าเป็น ประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมในคลิป ของอาจารย์นี้นะครับเรามาดูกันเลยนะครับ อันนี้คือชื่อ ช่อง Channel ฮวงจุ้ยชนะจน ก็ถ้าท่านใดชอบคอนเทนต์หรือชอบ ความรู้ต่างๆที่อาจารย์ได้เผยแพร่ครับ ก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและตัวอาจารย์ด้วยนะครับ อันนี้ก็คืออาจารย์เป็นที่ปรึกษาให้กับ บริษัทห้างร้านต่างๆนะครับ ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ดูฮวงจุ้ยออกแบบบ้านตามหลักฮวงจุ้ยหรือออกแบบออฟฟิศตามหลักฮวงจุ้ยออกแบบโลโก้ต่างๆนะครับ หรือวางแผนธุรกิจให้กับท่านนะครับ โดยใช้หลักวิชาฮวงจุ้ยฟ้าดินคน นะครับ ให้กับลูกศิษย์ทั้งหลายครับ เพื่อกระตุ้นความสำเร็จให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ เคล็ดวิชาของอาจารย์นะครับ อาจารย์จะแบ่งเป็น3ภาคหลักใหญ่ๆนะครับชะตาฟ้า ชะตาดินชะตาคนชะตาฟ้าเมื่อดวงเราดีหรือเรารู้จังหวะโอกาสของดวงชะตาที่ดีนะครับเราต้องรีบไขว่คว้า หรือวางแผนที่จะต่อยอดไปสู่ความสำเร็จให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อชะตาฟ้าเราดีแล้วนะครับหรือดวงชะตาเราดี ชะตาดินก็คือฮวงจุ้ย ที่อยู่อาศัยของเราเป็นตัวที่คอยส่งเสริมดวงชะตาให้เราก้าวกระโดด ไปสู่ความสำเร็จได้นะครับ อย่างรวดเร็ว สุดท้ายคือชะตาคนนะครับ เมื่อ ดวงชะตาเราดีฮวงจุ้ยดีแต่เราต้องมีความขยันมานะอดทนภาคเพียร มุ่งสู่เป้าหมายที่ชัดเจนนะครับแล้วความสำเร็จจะมาสู่ตัวท่านนะครับ อันนี้ก็เป็นบริการนะครับของอาจารย์นะครับ รับดูฮวงจุ้ยออนไลน์ง่ายสะดวกรวดเร็วดูได้ทั่วโลก สำหรับท่านที่อยู่ต่างประเทศหรืออยู่ต่างจังหวัดนะครับที่ไม่สะดวกให้อาจารย์ไปดูพื้นที่จริงนะครับก็สามารถใช้บริการนี้ได้นะครับดูฮวงจุ้ยออนไลน์นะครับ ก็จะมีการ ตรวจวิเคราะห์ฮวงจุ้ยนะครับคือ ดูว่า มุมไหนของบ้านหรือออฟฟิศที่เป็นมุมกระตุ้นโชคลาภเงินทองความรักสุขภาพนะครับ ที่มาส่งเสริมดวงชะตาของท่านนะครับหรือท่านใดที่กำลังก่อสร้างบ้านนะครับปีนี้ อาจารย์ก็จะตรวจให้ว่า ปีนี้ตกทิศอสูรประจำปีหรือไม่ในการเหมาะสมกับการที่จะก่อสร้างบ้านหรือออฟฟิศหรือไม่นะครับ แล้วก็อาจารย์เพิ่มเติมด้วยการดูดวงชะตาให้นะครับว่า หาตำแหน่ง เฉพาะบุคคลนะครับว่ามุมตำแหน่งไหนของบ้านหรือออฟฟิศที่ส่งเสริมเรื่องโชคลาภอำนาจบารมีนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ at sign ไลน์อาจารย์มาได้นะครับ พิมพ์ @logo 888 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตรวจดูฮวงจุ้ยที่ อ้างอิงจากดวงชะตาและก็องศาทิศทางนะครับ วันนี้เรานะครับเรามา ดูรับตรวจแปลนบ้านเบื้องต้นตามศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับ ก็มีลูกศิษย์หลายคนส่งมาให้อาจารย์ตรวจแปลนนะครับ ตรวจแปลนบ้านหรือแปลนออฟฟิศนะครับ ที่กำลังจะก่อสร้างหรือก่อสร้างไปแล้วนะครับ สิ่งที่อาจารย์จะตรวจก็คือชัยภูมิตีรี่ภายใน ว่ามีลานเหม่งตึงที่ดีไหมจุดไท่จี่ที่ดีไหมจุดประทางของบ้านดีไหมนะครับ ประตูเตาไฟเตียงเจ้าที่ของภายในบ้านนี้เป็นอย่างไรนะครับ ก็ วันนี้เรามาดูกันเลยนะครับ ว่าแปลนบ้านนี้จะเป็นอย่างไร เรามาตรวจแปลนบ้านกันนะครับ ขอขอบคุณลูกศิษย์อีกครั้งนะครับ ที่ไว้วางใจอาจารย์นะครับ ในการตรวจแปลนบ้านนะครับ บ่อปลาประตูบ้าน นี้คือทิศตะวันออก ทิศตะวันตก หน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันออก ทางขึ้นนะครับ 1 2 3 นะครับ บ้านหลังนี้นะครับ ควรที่จะทำตรงนี้เป็นชานพักนะครับ เป็นเฉลียงนะครับ เฉลียงนะครับ แล้วก็เป็นบันไดนะครับ เพื่อให้มีพื้นที่ เป็นลานเหม่งตึงนะครับ เก็บกับกระแสชีพมงคลนะครับ ก่อนที่จะไหลเข้าสู่ตัวบ้านนะครับ ตำแหน่งบริเวณตรงประตูไม่ควรที่จะมีสิ่งของกีดขวางนะครับ พอเปิดเข้ามาเจอผนังทึบถือว่าดีนะครับ ต่อไปนะครับ เดินตามลูกศรมา ห้องพระ อาจารย์ไม่แน่ใจว่าเล็กไปหรือเปล่านะครับ แต่ก็สามารถตั้งได้นะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ สิ่งที่ไม่ควรทำนะครับของแปลนนี้คือเดินทะลุห้องอย่างนี้นะครับ อันนี้ถือว่าไม่ดีนะครับ เก็บเงินเก็บโชคเก็บทรัพย์ไม่อยู่นะครับ ควรที่จะ กั้นห้องนะครับ เป็นทางเดินนะครับ เรามาดู1 2 3 4เรามาดู1นะครับ เตียงเฉียงนะครับ ผนังหัวเตียงควรทึบนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าต่างแทนนะครับ เตียง2หัวเตียงควรทึบนะครับ ตรงนี้เป็นหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับ ต่อไปเราเข้ามาห้องนอน3นะครับ หัวเตียงควรทึบนะครับ ตรงที่เหลือเป็นหน้าต่างนะครับ ต่อไปห้องนอน4นะครับ หัวเตียงทึบนะครับ เป็นบานกระทุ้งนะครับ <coughs> ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นประตูทางเข้าห้องครัวนอกนะครับ ตรงนี้เป็นซิงค์ล้างจาน ห้องเก็บของ ห้องครัว สิ่งที่ อันตรายนะครับ อันนี้คือหลังบ้านนะครับ หลังบ้าน ประตูหลังบ้านนี้ทำให้ประธานเสียหายนะครับ ควรที่จะปรับเปลี่ยนประตู นะครับ ประธานบ้านเสียนะครับ ถือว่าไม่ดีนะครับ จะทำให้สมาชิกคนในบ้านนะครับ เกิดอุปสรรคปัญหาต่างๆได้นะครับ ไม่ว่าเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพนะครับ ก็ควรระวังนะครับ ตอนนี้ควรเป็นผนังทึบนะครับ ถ้าอาจารย์แนะนำนะครับ ควรมาเปิดประตูหลังบ้านตรงบริเวณนี้นะครับ นี่ก็คือการ ปรับแก้ไขแปลนนะครับ ตามหลักฮวงจุ้ยนะครับ เป็นการตรวจแปลนเบื้องต้นนะครับ ไม่ผูกกับดวงชะตาและองศาทิศทางนะครับ ก็ท่านใดชอบกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและตัวอาจารย์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ